พี่ว่าคำว่า sustainability เนี่ยมันมีหลายความหมาย แต่ว่าความหมายที่ดีที่สุดคือการที่เราทำอะไรบางอย่างแล้วไม่ไป compromise future generation พี่ก็เขียนหนังสือมาหลายเล่มนะ จริงเล่มหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับโซล่าหนังสือชื่อ Solar So Good พี่คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี เพราะว่าคนเนี่ยสนใจโซล่าเนี่ยมากกว่าเดิมเยอะเลย ส่วนหนังสือเล่มหนึ่งที่ออกมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับ sustainability ก็คือว่าความยั่งยืนหนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆเกิดขึ้นจากตอนที่พี่เนี่ยเดินหาเสียงกับท่านผู้ว่าเสร็จ มันก็ทำให้พี่ได้เห็นความเป็นเมืองที่กว้างขึ้นกว่าการเป็น developer ธรรมดา ก็เลยอันนี้ก็คือที่มาของการที่ความรู้สึกว่าเป็น เรื่องของทุกคนนะที่ต้องมาช่วยกันในการที่จะทำให้ ความยั่งยืนมันเกิดขึ้นจริงๆ สมมติพี่บอกพี่ขายของหรือพี่ผลิตของอะไรบางอย่างเนี่ยของที่พี่ผลิตวันนี้มันไม่ได้ก่อให้เกิด pollution ที่ไปทำให้ future generation เนี่ยแย่ลง ซึ่งคำนี้ทำได้กับทุกคนไม่ใช่แค่ผู้ประกอบการอย่างเดียว แต่ว่าคนซื้อก็สามารถทำได้ เช่นเรามีไลฟ์สไตล์ที่เราบอกว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยเป็นไลฟ์สไตล์เชิง decarbonize ก็คือแทนที่เราจะเลือกขับรถที่เป็นน้ำมัน เราพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยการขับรถที่เป็น EV เวลาเราเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ปุ๊บเนี่ยมันคือ behavior ที่เกิดขึ้นทุกวัน แล้วลองคิดถึงพลังนี้ที่เกิดขึ้นกับทุกคนดิ มันก็จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ประเทศไทยกรุงเทพแล้วก็โลกเราเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนได้ ไม่สามารถพูดได้ว่า 100% ของ production line พี่เนี่ย ไม่ได้ผลิตอะไรที่เป็น pollution เลย แต่พี่ยืนยันว่าพี่ทำให้ได้ดีที่สุด ตัวอย่างเช่น เราเริ่มทำโซล่ามานานมากแล้ว ก็คือแทนที่เราผู้บริโภคเนี่ยจะต้องใช้ไฟจากหลวงอย่างเดียว ถ้าเกิดเราอยู่บ้านที่ติดโซล่าเนี่ยเราจะใช้พลังงานจากพลังงานสะอาดก่อนถูกไหมคะ นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำเพื่อจะทำให้คนทุกคนที่มาอยู่เนี่ยสามารถจะเป็น decarbonize lifestyle ได้โดยง่าย มันเป็นสิ่งที่win ในแง่ธุรกิจด้วย มันเป็นจุดขายของโครงการด้วย ก็win ทั้งตัวลูกค้า ทั้งในแง่ที่ว่าลูกค้าก็สามารถมีค่าใช้จ่ายที่ลดลง แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้าเองก็จะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งในการช่วยสังคมด้วย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า Zero Energy Housing แปลเป็นไทยเนี่ยคือว่าบ้านพลังงานเป็นศูนย์ ไอเดียของเขาคือว่ามี 3 อย่างรวมกัน อย่างแรกคือว่าบ้านหลังนี้นะจะต้องมีการดีไซน์ที่ทำให้ consumption ที่เหมือนเดิม แต่ใช้ไฟลดลง อันที่ 2 คือมี energy efficiency ที่ดีขึ้น หมายถึงว่าการมีประสิทธิภาพในการใช้ไฟที่ดีขึ้น 2 อย่างนี้เนี่ยมันคือตามการทำให้ consumption pattern ที่เท่าเดิมเนี่ยทำให้ไฟที่ต้องใช้ในบ้านหลังนี้ลดลง เราค่อยบวกกับตัวที่ 3 คือพลังงานสะอาด ดังนั้นถ้าเกิดเราเอา 3 ตัวนี้มารวมกัน แล้วเข้าใกล้ศูนย์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าเรากำลังทำให้ energy ที่ save เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆถูกไหมหลังจากเนี้ยบ้านทุกแบบของเสนาจะเป็นบ้านพลังงานเป็นศูนย์หมด จริงๆมันมี report เยอะเหมือนกันที่บอกว่าลูกค้าในเมืองไทยเนี่ยมีความสนใจในการซื้อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการรักโลกเนี่ยมากกว่าสินค้าที่ไม่เนี่ยในอัตราที่สูงมากนะแสดงว่าผู้บริโภคเนี่ยยินดีถ้าต้องเลือกมี3อย่าง ถ้าเกิดราคาเท่ากันเขายินดีเลือกคนที่ทำแบบ sustain มาดังนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ผู้ประกอบการในการที่ทำให้มันสามารถที่จะรักโลกได้แต่ว่าต้นทุนไม่ได้แพงเกินไปนะแต่ว่าแค่จะบอกทุกคนว่าพี่ว่าตลาด ready คำว่า lifelong trusted partner เนี่ยเราจับ keyword 2คำแล้วกัน trust นี่คือเชื่อถือได้เพราะเราคิดว่าลูกค้าที่ซื้อบ้านเราเนี่ยแบบเราภูมิใจนะที่เขา trust เราเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นสินค้าที่ใหญ่เราขยายจากการที่เขาเป็นแค่คนซื้อบ้านครั้งเดียวเนี่ยเป็นว่าเราอยากจะเป็น lifelong lifelong หมายถึงว่าทุกช่วงอายุ ของลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเราอยากจะเป็น partner เขาถ้าลูกค้าคนหนึ่งเริ่มต้น20กว่าน้องๆเป็น first jobber ที่จบพี่ก็อยากจะเป็น partner แสดงว่าพี่คิดว่าพี่สามารถให้บริการอะไรบางอย่างกับเขาได้ หลังจากนั้นพี่ก็จะให้บริการเขาไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเกษียณยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าน้องๆ Gen Z เนี่ยจะมีความสามารถในการเข้าถึงในการซื้อบ้านเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆเพราะราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยจะโตเร็วกว่ารายได้คน ดังนั้นสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดก็คือว่าเรามีธุรกิจใหม่พี่ตั้งสถาบันการเงินเป็น non bank ชื่อบริษัทเงินสดใจดีเราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะมีบันไดเข้าถึงการซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นแน่นอนเวลาเขาซื้อบ้านได้ปุ๊บก็จะมีช่วงต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือว่าการทำ property management เนี่ยหมายความว่าในทุกช่วงเวลาเนี่ยพี่อยู่กับเขาตลอดเวลาเราเปลี่ยนวิธีคิดว่าเราไม่ได้ขายเราไม่ได้ดูแลตึก เราดูแลคนที่อยู่ในตึก ต่างกันมากนะเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่า property management คือ manage property แต่จริงๆวันนี้พี่มองว่าพี่ manage คนใน property นั้น ดังนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มใหม่ที่เราทำเนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มในการดูแลคนในนั้น เช่นมีการทำ telemed ที่ดีขึ้น เพราะว่าปัญหา healthcare จะเป็นปัญหาใหญ่อีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในกรุงเทพผู้สูงอายุเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะคะการเข้าถึง healthcare ยากขึ้นอะไรเงี้ยดังนั้นเราก็จะมีการทำให้คนไม่ต้องเสียเงินในการไปโรงพยาบาลนะคะถ้าเกิดเป็น primary care สามารถ finish at home ได้อะไรเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเราก็จะมีอย่างเงี้ยทุกช่วงอายุจนกระทั่งถึงช่วงที่เป็นอายุสูงๆคือ nursing home วันนี้ยังไม่เกิดแต่พี่มีความคิดนะว่าวันนี้ nursing home เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการที่เป็นผู้สูงอายุประเภทติดเตียงแต่พี่มีแนวความคิดว่าใน generation ต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นว่าคนเนี่ยเลือกเองว่าตอนแก่จะอยู่ independent living หรือว่า nursing home ดังนั้นเนี่ยพี่คิดว่าพี่ก็อยากจะเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นได้กับเขา คือเป็นเรื่องที่ยากนะที่เราคิดว่าอัตราการเจริญเติบโตของการขายบ้านเนี่ยเท่ากันกับ 10 ปีที่ผ่านมา พี่แค่คิดว่าในเชิง megatrend ของเมืองเราเนี่ยเด็กน้อยลงเนาะผู้สูงอายุมากขึ้น แล้วทุกคนก็ยังขายกรุงเทพเป็นหลัก ขณะที่เราก็มีปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นต้นๆของโลก แล้วเราก็รู้ว่ารายได้ของน้องๆ Gen Z ไม่ได้ขึ้นเร็วมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกบริษัทจะโตไม่ได้นะ เพราะว่า industry เนี่ยมันอาจจะไม่โตขึ้น แต่แต่ละบริษัทเนี่ยอาจจะมีเค้กที่ใหญ่ขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถแต่ละบริษัท พี่ก็ต้องมองหาสิ่งที่มันอาจจะเป็น S curve ใหม่ หรือว่าสิ่งที่มัน related กับธุรกิจเดิมได้ นี่ก็คือที่มาอันหนึ่งในการที่เราขยับขยายในการทำธุรกิจ ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามั่นใจแล้วว่า location ไหนเป็น location ที่เขาอยากอยู่นะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นซื้อบ้านไวหน่อย เพราะว่ามันเป็นหลักประกันที่ดี เวลาเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ใช้มันเป็นการรีไฟแนนซ์ได้เอาเงินออกมาได้อะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ซื้อเสนา ก็ถือว่าได้มาช่วยโลกด้วยกันค่ะ